ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ตอนนั้นไปบรรจุนะคะ เป็นครูนะคะ ที่โรงเรียนบ้านสามศพนะคะ ซึ่ง อยู่ อำเภอแม่แจ่มนะคะ ค่ะ ตอนนั้นไปบรรจุใหม่นะคะ ทีนี้ เราเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นะคะ ปกติจะสวดมนต์ตอนวันอังคารและวันพฤหัสตอนเช้านะคะ ทีนี้ เราไม่มีเวลาที่จะสวดมนต์นะคะ ก็เลยสวดตอนเย็นดีกว่านะคะ ค่ำๆดีกว่านะคะ ตอนนั้นก็ อาบน้ำอะไรเสร็จนะคะ ก็กะว่าสวดมนต์สักสองทุ่มเนี่ยค่ะ ทีนี้พอเราจะสวดมนต์นะคะ ก็จะมีคุณครูซึ่งอยู่บ้านพักด้วยกันนะคะ อีกสามคน เขาก็เลยบอกว่า อืม ขอมาสวดด้วยนะคะ อืม ทีนี้ก็เลย อ่า มารวมกันอยู่ที่ห้องเดียวกันนะคะ แล้วก็ ปิดบ้านอะไรเรียบร้อยนะคะ บ้านพักครูจะมีสองชั้นนะ ชั้นล่างจะเป็น ปูน ชั้นบนจะเป็นไม้นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็ มารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สวดมนต์กันนะคะ สวดไปสวดมาสักพักหนึ่งค่ะ มีเสียง ปังนะคะ เคาะประตู นะคะ ข้างล่างนะคะ เป็น ประตูจะเป็นประตูไม้อะค่ะ แล้วก็ เราก็เออไม่เป็นไรเนาะ ปลอดภัยอยู่เพราะว่าเราล็อกบ้านแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่แป๊บหนึ่งสิคะ มันก็มีเสียง เดินเข้ามาในบ้านได้อยู่ค่ะ แล้วก็ขึ้นบันไดมาทีละขั้นทีละขั้นนี้ค่ะ แต่พอเสียงขึ้นมาเนี่ย มัน มันมีความรู้สึกในอกในใจเรา มันเป็นเสียงแบบหวบหวบหวบนี้ขึ้นมาค่ะ คือมันมีเสียงเท้าแล้วก็มีแบบกดน้ำหนักในอกในใจเราได้แบบ ได้ยินเสียงเหมือนแบบน้ำหนักกดอย่างแรงอะค่ะ ขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้น ทีละขั้นทีละขั้น ทีละขั้นจนมาจุดอยู่ตรงที่หน้าประตูค่ะ ซึ่งเราเปิดประตูไว้พอดีค่ะ แล้วคนที่นั่งใกล้ประตูที่สุดก็คือครูต่อยเนี่ย ขนลุกซู่เลยมองหน้ากัน แบบ มองหน้ากัน ตกใจมากเลย ความรู้สึกบรรยายไม่ถูกเลยค่ะ ขนหัวลุกซู่ชาไปทั้งตัวเลยค่ะ แบบใจสั่น แล้วก็ มองหน้ากันไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะ ก็เลยตัดสินใจสวดมนต์ต่อนะคะ นี่ก็นำสวดต่อเลยค่ะ สวดมนต์ต่อนะคะ มีหนังสือแบบสวดมนต์คนละเล่มนี่ค่ะ ซึ่งคือมันมีเป็นหนังสือสวดมนต์ที่เขาบริจาคไว้ที่โรงเรียนจะมีเยอะมากนะคะ สวด ต่อเลยอย่างเงี้ยค่ะ สวดไปสวดมาสักพักนึงมันก็รู้สึกปลอดภัยพลังงานที่เหมือนยืนอยู่หน้าประตูก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกปลอดภัยนะคะ ทีนี้ สบายใจค่ะอีกวันหนึ่งก็เลยถามชาวบ้านแถวนั้นนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นเสียงอะไรทำไมเป็นแบบนี้ คนเฒ่าคนแก่ก็บอกอาจจะเป็นเจ้าที่ค่ะซึ่งเขามาสังเกตการณ์ว่าทำอะไรกันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ อืมก็เลยแบบ เป็นประสบการณ์นะคะที่เข็ดค่ะไม่กล้าสวดมนต์ตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งอยู่ในป่าค่ะ น่ากลัวมากค่ะขอบคุณนะคะที่รับฟังมาถึงตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ